ตอนนี้ต้องขอบคุณตัวเพจของAntares นะครับ Star Explorer นะครับ คือได้ลงเนื้อหาเอาไว้นะครับ ว่าอะไรคือ Polar Vortex นะครับ เดี๋ยวเราจะแชร์ด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่คือภาพของตัวของขั้วโลกนะครับ เป็นปรากฏการณ์ Polar Vortex นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยในช่วงเมษายนของไทยเนี่ยนะครับ ไทยมีภาพไทยไหม นี่ ปกตินะครับ อันนี้คือตัวสีฟ้าๆตรงนี้หรือม่วงๆตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวของความกดอากาศเย็นนะครับ หรือว่าความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่า high H นะครับ แล้วก็ L คือความกดอากาศต่ำนะครับ หรือว่า low นะครับ เป็นความกดอากาศที่ร้อนนะครับ ที่ร้อน ซึ่งใน polar vortex เนี่ยนะครับ แทนที่เมษายนกรุงเทพหรือไทยจะร้อนนะครับ ปรากฏว่าไทยเย็นนะครับ เพราะว่ามันมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง polar vortex นะครับ หรือว่าลมวนขั้วโลกนะครับ ซึ่งนับเป็นลมประจำถิ่นของขั้วโลกอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นลมที่หมุนวนอยู่ตรงนี้มาโดยตลอดนะครับ และมีกระแสลมที่มีความรุนแรงนะครับ โดยกระแสลมนี้พัดแบบหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาตามปกตินะครับ แล้วก็โดยหมุนวนอยู่เหนือขั้วโลกในแถบอาร์กติกนะครับ กระแสลม jet stream นะครับ นี้และมีบทบาทในการเก็บ รักษาลมเย็นไว้นะครับ บริเวณ แถบนี้หรือว่าแถบอาร์กติกนะครับ และไม่ให้ความร้อนจากภายนอกเข้ามาในแถบนี้เลย ก็คือเป็นเหมือนจุดนี้เขาเรียกว่า polar jet stream นะครับ หรือว่าเป็นตัว กั้นระหว่าง อากาศเย็นกับอากาศร้อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้เรียกว่า polar jet stream นะครับ และข้างบนเป็น polar vortex นะครับ ซึ่งมันจะหมุนวนแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นความเย็นจะเก็บได้เฉพาะข้างบนอย่างเดียวนะครับ ข้างล่างจะไม่ลงมานะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมี high pressure หรือว่าความดันสูงนะครับ ถูกดันเข้ามาจากข้างล่างตรงนี้ทำให้ตัวของ polar vortex เปลี่ยนรูปไปนะครับ polar vortex เปลี่ยนรูปไปแทนที่มันจะวนอยู่แค่ตรงนี้ขั้วโลกเนี่ย มันก็เลื่อนที่มาวนตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นขอบของตัวของ polar jet stream ตรงเนี้ยก็เลยเลื่อนลงมาข้างล่างอีกแทนเนื้อไหมฮะ เป็นเหมือนตัวนี้ high pressure ขึ้นมาดันนะครับ ซึ่งไอตัวของ jet stream เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวในการเก็บความเย็นในแถบนี้ถูกไหมฮะ แล้วก็กระแสลมนี้นะครับไม่ใช่พายุนะครับ แต่เปรียบเสมือนอาณาเขตกั้นระหว่างอากาศเย็นนะครับ เป็นอากาศเยือกแข็งของอาร์กติกและอากาศอุ่น รอบลาติจูดนะครับที่ต่ำกว่าไม่ให้เล็ดลอดออกไปนะครับ ก็คือเป็นสภาวะปกติของ polar vortex นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นกระแสลมที่สมดุลอยู่นะครับ ก็จะพัดราวประมาณ 50-300 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าหากว่าความเร็วของมันตกลงไปเมื่อไหร่นะครับ หรือทำให้มีอุณหภูมิหรือสิ่งใดมาทำให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นมีกระแสลมมีความเร็วลดลงนะครับ หรือเปลี่ยนทิศทางลม หรือทำให้กระแสลมตกนะครับ ก็ทำให้อุณหภูมิอาร์กติกเนี่ยสูงขึ้น และก็เกิดเป็นโลกร้อนนะครับ ขณะที่พื้นที่อื่นของโลกจะได้รับอิทธิพลของ polar vortex แบบแปรปรวนก็คือความหมายคือตรงนี้สูงขึ้นถูกไหมเพราะว่า polar vortex มันเลื่อนลง พอเลื่อนลงปั๊บตรงนี้สูงขึ้น และก็ตัวขอบเขต jet stream เนี่ยก็มีความกว้างขึ้น ก็ทำให้เกิด หนาวลงมาแทนนะครับ ซึ่งดูจากภาพตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากระแสลมของ jet stream เนี่ยมันลดลงนะครับความเร็วลดลงทำให้ความร้อนดันขึ้นไปนะครับในตรงนี้ความร้อนดันขึ้นไปคืออะไรก็คือตรงนี้ครับอันนี้ลักษณะประมาณนี้สมมุตินี่เป็นเส้นตัวนี้คือjet stream ถูกไหมครับเป็น polar jet stream ตรงนี้ขอบเขตนี้ปรากฏว่าแทนที่มันจะกลายเป็นครึ่งๆข้างบนเป็นเย็นข้างล่างเป็นร้อนเนี่ยปรากฏว่ามันถูกก้อนนี้นะครับดันขึ้นไปข้างบนพอก้อนนี้ดันขึ้นไปข้างบนปุ๊บก้อนตรงนี้ก็ปลิ้นลงมาข้างล่างนะครับ polar vortex ที่อยู่ข้างบนก็ปลิ้นลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวของปรากฏการณ์ที่ทำให้ไทยมีอุณหภูมิต่ำขึ้นนะครับในวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ polar vortex นะครับสาเหตุหลักๆที่ทำให้กระแสลมพวกนี้มีความเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งนะครับเกิดจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายนะครับเมื่อน้ำแข็งขั้วโลกละลายนะครับทำให้กระแสน้ำอุ่นและน้ำเย็นในมหาสมุทรนะครับเปลี่ยนไปสมดุลเดิมของโลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากรูโหว่ของชั้นโอโซนนะครับหรือว่าภาวะโลกร้อนที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาบริเวณข้างบนมากขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของ Polar Vortex ที่ทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิที่ต่ำลงนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบสรุปสั้นๆนะครับปกติแล้วนะครับจะ มีกระแสลมบนที่อยู่บนขั้วโลกตามปกติแล้วกระแสลมบนนี้นะครับก็จะสร้างเขาเรียกว่า Polar Jet Stream ตรงนี้นะครับเป็นขอบเขตระหว่างอากาศร้อนและอากาศเย็นปรากฏว่าถ้าหากว่ามีชั้นบรรยากาศเขาเรียกอะไรโลกร้อนนะครับอุณหภูมิตรงนี้ลดลงอุณหภูมิตรงนี้ต่ำ มีอุณหภูมิร้อนขึ้นนะครับก็ทำให้ตัวของความร้อนตรงนี้ทำให้ความเร็วลมตรงนี้ลดลงไปนะครับเมื่อความเร็วลมตรงนี้ลดลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับก็คือทำให้มีแรงดันอันอื่นเข้ามาต่อสู้ได้และ Polar Vortex ก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างแทนนะครับพอ Polar Vortex เลื่อนลงมาข้างล่างแทนปุ๊บทั้งก้อนมวลความเย็นก็จะลงตามมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับของตัวของ Polar Vortex ที่เกิดขึ้นนะครับในล่าสุดนะครับเป็นขอบเขตตรงนี้อันนี้ Polar Jet Stream นะครับมีความร้อนอยู่ข้างล่างปกตินะครับนี่คือปกติ stable polar vortex นะครับแต่ถ้าหากว่านี่ลดลงนะครับมันก็จะหย่อนลงมาแล้วก็นี่ก็เข้าไปสู้ขึ้นมานะครับก็เกิดเป็นตัวของการหย่อนยานนะครับของ polar vortex นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ไทยหนาวนะฮะไทยหนาว